คะใช
ผู้ท้าชิม่มาชิมรสชาติของฝีมือทั้งคู่
กติกาไม่ยากคุณเคน
ค่ะ
ครับ
คุณเลือกสองคนใครก็ได้ ข้างๆข้างหลังตรงไหนก็ได้ที่คุณต้องการสองคนนะ
ค่ะ
โอเคนะคะแล้วก็คุณนนท์คะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวรอนนท์ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ได้เลยครับ
คุณนนท์สองคนเหมือนกันนะคะคุณนนท์คะ
ครับ
สองคนเลือกเลยค่ะ
ตอนนี้เลือกเลยสองคนไหนดีเอ่
แล้วดูพี่เคนเลยนะฮะ
ย
เอ่อ
ยากเลย
เอาคนไหนคนไหนคนไหน
แน่ใจนะ ฮะ
ไหน
มีใครอยากทานไหมฮะ
จริงเหรอครับมันเกิดนะครับ
เออเอามา
โอเคเชิญครับ
ต้องทำลูกอ้อนใส่นิดนึงนะถึงจะได้นะ
เอาไปเลยฮะ เอ่อ
เดี๋ยวฝั่งนี้
ได้ครับ
คน
เชิญครับมา
อีกคนหนึ่งคุณเคนอีกคนหนึ่งด้านหลังมีไหมด้านหลัง
เอาเป็นหลังๆบ้างดีกว่านะฮะ
อยากเป็นคนที่ถูกเลือกบ้างจังเลย
โอ้โห
ใครดี
ไหนดีคะคนไหนดีคะ
เดี๋ยวจะได้มา
ตัวเล็กตัวเล็ก
พี่ด้านหลัง
ชิม
โอเค
เลยก็ได้
รสชาติ
พี่ใส่แว่นเสื้อดำ
เมนูปีกไก่กอและนะคะ
มาเลยค่ะ
โอเคครับ
คุณพี่เชิญด้านบนเลยค่ะคุณพี่เชิญด้านบนเลยค่ะ
ได้เลย
อันนี้คือหนึ่งคนที่หนึ่งคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เขามาแพ็คเดียวกัน
เพราะว่าสอบถามแล้วครับฝั่งนู้นคนทำประกันค่อนข้างน้อยมีสองคนนี้ครับที่ทำประกันไปแล้ว
อ่ะ
ได้เลยครับ
อีกคนนึงเดี๋ยวมากำลังมา
ขออีกหนึ่งก่อน